ค่ะ JK ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ อีโคคาร์สุดประหยัดค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีชนหนักค่ะทุกท่าน น็อตไม่ขยับนะคะ สภาพแบบเดิมๆเลยค่ะ นิสสัน Almera นะคะ รถยนต์ปี 2013 เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ปกติช่วงล่างดีสีสวยทรงสวยนะคะ ภายในกว้าง ออปชั่นใช้งานได้ปกตินะคะ ดูภายนอกกันก่อนนะคะ สีสันก็เดิมๆบางๆค่ะทุกท่านสภาพโอเคเลยนะคะ ซื้อไปใช้งานกันได้คุ้มๆค่ะ ราคา 169,000 บาท สนใจสามารถเจรจาต่อรองได้ตามสมควรนะคะ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงค่ะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 200,000 กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณค่ะ เล่มสวยนะคะ เล่มมือเดียวค่ะ ไปเป็นรถมือเดียวนะคะ พวงมาลัย power กระจกขึ้นลงไปไฟฟ้า แอร์เย็นฉ่ำ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการเจรจาต่อรองและนัดดูรถนะคะ ท่านสามารถคุยกับเจ้าของรถโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ JK ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์ติดต่อเจ้าของรถยนต์คันนี้นะคะ ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ และเป็นช่องทางสำหรับการติดต่อผู้ซื้อผู้ขายได้คุยเจรจานัดหมายกันโดยตรงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ